สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้ของคุณรัศมีแขนะคะ ที่คุณรัศมีแขได้โพสต์ภาพ cover พระมหาไพรวัลย์ล่าสุดคุณรัศมีแขชาวเน็ตตะลึงลั่นไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พระมหาไพรวัลย์ได้โพสต์ภาพส่วนตัวเปรียบเทียบกับคุณรัศมีแข นักแสดงชื่อดังแห่งวงการบันเทิง พร้อมข้อความสภาพนะน้องนะ เอาอะไรมาเหมือนก่อน ทำเอาบรรดาแฟนคลับฮากันท้องแข็งเข้าไปทำความแสดงความคิดเห็นและกดถูกใจแบบรัวๆ ณ ตอนนี้ชาวเน็ตยังไม่เลิกฮือฮาของคุณรัศมีแขที่เหมือนกันอย่างกับฝาแฝดค่ะ เราจะทำการเปรียบเทียบรูปกันให้ดูนะคะว่าเหมือนกันตรงไหนบ้าง เป็นยังไงบ้างกันล่ะคะ เหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงกันได้เลยค่ะ หากชอบเนื้อหาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราต่อไปกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ